ค่ะ ก็พาตาเลิศมาว่ายน้ำเนาะค่ะเนาะ แอลฟาน้อย แล้วก็หลานๆ พามาว่ายน้ำ มาเล่นน้ำที่สระของหญิงลีเนาะค่ะเนาะ รีสอร์ทหญิงลี ที่อำเภอนาโพร์ จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้เด็กน้อยก็เล่นกันเนาะ ผู้เฒ่าก็นั่งรอว่ายน้ำ เล่น แอลฟาเนี่ยมักหลายค่ะ บ่อยากขึ้นเลยน้ำนี่ เล่น เล่นหยังม่วนชอบ มาอยู่อาทิตย์กว่า ดำเป็นสีน้ำผึ้งเลยพี่น้อง เป็นเขมรน้อยแล้วตอนนี้ แต่ก็มักหลาย ชอบ เขาเปิดเพลงให้เต้นไปนำเด้ มารีสอร์ทหญิงลีเนาะ เขาสิเปิดเพลงดัง แล้วก็ให้แบบว่า ให้ม่วน เว้าง่ายๆ เถาะ แล้วก็ค่าห้องก็ 550 แล้วก็ห้องใหญ่อยู่ได้ 10 คนก็ 1,700 ต่อคืนเนาะ แต่ว่าลืมถามว่ามีอาหารเช้านำบ่จั่งซี้นะ สามารถเข้าพักได้ แต่ว่ามันสิอยู่ระหว่างทุ่งนาเนาะ อยู่บ่ไกล แล้วก็หลานไอ้ไก่ น้องบิว แล้วก็ผู้ใดอีก น้องอิหยังอีก หลานสาว หลานชายพามาเที่ยวสระว่ายน้ำหญิงลี ค่าเข้า 49 คน คนที่ไม่ได้ 49 บาทต่อคนที่ว่าบ่ได้เล่นน้ำ ก็สิแลกน้ำได้แก้วหนึ่ง แล้วก็สำหรับคนที่เล่นก็ 49 คือกัน แต่ว่าต้องจ่ายค่าชุด ค่าชุด ถ้าเกิดไม่มีก็ไปเช่าเอา ถ้าเกิดเช่าน่าจะประมาณเท่าไหร่ 80 บ่ 80 แล้วก็ถ้าเกิดเอาชุดมานำ ก็จ่ายค่าชุด 40 ค่าลงสระนะ ค่าบำรุงปรับปรุงเขานั่นล่ะ <coughs> ก็จ่ายเข้าไปเนาะพี่น้อง 20 บาทก็บ่จักโคนแหม ก็เลยบ่เป็นหยัง บ่ซีเรียส อยู่นี่อาทิตย์หนึ่งใช้เงินไป 40,000 แล้วพี่น้อง ไหวบ่ นี่แหละ ใช้จ่ายเที่ยวจั่งซี้ล่ะ ค่าอยู่ค่ากิน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ จ่ายไป ไม่ตายก็หาใหม่ได้เงินน่ะ แม่นบ่ นี่เขาก็สิมีแม่บ้าน เห็นบ่ แม่บ้านเวลามีคนออก เขาก็สิไปเฮ็ดความสะอาดห้องซี้นะ ตอนนี้ก็แอลฟามันไปฝึกว่ายน้ำมาเนาะ ไปเรียนว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำ เด็กน้อยมันหลายจั่งซี้แหม เขาก็คุมกันบ่เบิดจั่งซี้เนาะ เขาก็ได้แต่ยืนบอก แล้วแต่เด็กน้อยเฮ็ดได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บัดนี้แอลฟามันสิย้าน มันสิบ่กล้าเล่น มันสิมาเฮ็ด มันสิมาเล่นตรงที่ว่านี่ล่ะ เอาจริงเลยก็ตรงที่ว่า ตรงที่มาลองนี่ล่ะ นี่ค่ะ ว่ายอยู่จั่งซี้ล่ะว่ายอยู่เบิดมื้ออย่างค่ำบ่ลงบ่ขึ้นจักเที่ย เกือบ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้วเนาะนี่เป็น เป็นบ้านพักเนาะบ้านพักหลังนี้ก็ประมาณ550แล้วก็มี โรงแรม
Det var sådan en der.
ฝั่งนี้ก็
Kørte i. Det var sådan en i en baggrunden.
550 เป็นแบบว่า เป็นบ้านชั้นเดียวเนาะมีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในตัวมีอัน ที่อาบน้ำมีไอ้ ที่พักจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ ไอ้
บ่ฮู้ว่าเขาไปไส
อันนี้ก็เป็นสระของหญิงลีเนาะ สระนี้ ก็เบิ่งในรีวิวงะใหญ่สวยงามพี่น้องพอมาเบิ่งของจริงแล้วมันก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะมันก็เพิ่นก็เฮ็ดสำหรับเด็กน้อยสำหรับครอบครัวจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ดีแล้วที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้แบบว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอั่นบุรีรัมย์เนาะ ไอ้ใครไปไทยมาเพิ่นก็ได้มาเที่ยวมาเล่นจั่งซี้แหม ก็ผู้ใดก็อย่าว่าอย่าติเพิ่นเลยค่ะพี่น้องกว่าเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาได้มันยากมันลำบากเดะ กว่าน้ำเพิ่นสิเฮ็ดใสขึ้นมาได้นี่มันก็ยากแล้วก็ห้องกว่าเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาได้แนวเพิ่นก็เพิ่งเฮ็ดเว้าง่ายเพิ่นก็เพิ่งเฮ็ดเนาะ อันก็เพิ่นก็พัฒนาปรับปรุงไปจั่งซี้แหม มันก็ถูกใจทุกคนก็เป็นไปบ่ได้แม่นบ่ล่ะ ก็เพิ่นก็ค่อยค่อยปรับปรุง ถ้าเกิดมีหยังก็อย่าไปว่าอย่าไปด่าเพิ่นเลยมันเครียดเดะถ้าเกิดคนมาอ่านคอมเมนต์แล้วโดนจั่งซี้นะ ลองพวกเจ้าที่เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพิ่นก็ลองมาเฮ็ดให้คือเพิ่นเบิ่งก่อนสิไปว่าไปหยังเพิ่นน่ะ นี่เจอโตเพิ่นเป็นๆเห็นบ่เพิ่นสวยนะเป็นกันเองมากเลยขอถ่ายรูปเพิ่นก็ให้ถ่ายจั่งซี้นะ
ยินดีต้อนรับคุณพี่ปาค่ะจากเดนมาร์กขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เพิ่นไปแสดงอั่นคอนเสิร์ตอยู่อั่น Denmark บ่อยจั่งซี้นะ
Take care นะคะขอบคุณค่ะ
เพิ่นรู้จักว่าหม้องใดหม้องที่ข้อยอยู่จั่งซี้ล่ะ
Take care ค่ะ take care ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นก็ไลฟ์สดไปนำเนาะพี่น้อง
ไทยเดนมาร์กเนาะ
ไลฟ์สดไปนำก็อั่น
สวยทุกคนเลย
มา
ขอบคุณค่ะ
อิหยังเกาะเอิ้นอิหยังล่ะมาทักทายแขกที่มาเยี่ยมมาพักจั่งซี้นะนี่ดอกไม้เพิ่นปลูกให้แบบว่าเป็นคล้ายๆบรรยากาศเมืองนอกเลยเดะ ดอกไอ้นี่บอกดอกเฟื่องฟ้าเนาะดอกเฟื่องฟ้ามันจั่งสิอยู่ได้ตลอดตลอดจั่งซี้นะมาได้ตลอดเนี่ย เพิ่นก็มารีวิวของเพิ่นเองเลยของเพิ่นเรียนเชิญเด้อที่อำเภอนาโพธิ์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ รีสอร์ทหญิงลีอยู่ข้างทางเลยพี่น้อง ย่างมา search หาใน Google ก็ได้ผู้ใดสิมาเนาะ มีห้องพักพร้อม ห้องพักแบบห้องละ500อยู่ได้เป็นครอบครัวก็ได้ประมาณ4-5คนสิได้อยู่3คนขึ้นประมาณส่ำนี้ล่ะ แล้วก็ข้างหลังน่ะมันสิเป็นแบบว่าห้องใหญ่อยู่ได้10กว่าคน สามารถแบบ เช่ารวมกันได้จั่งซี้นะเป็นห้องใหญ่ข้างหลังก็เป็นโรงแรม เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็พักอยู่ห้องน้อยน้อยดอกห้องบ่ใหญ่ที่เพิ่นพักน่ะ นี่ก็ให้ตาว่ายน้ำเนาะ ตาเลิศก็ฝึกว่ายน้ำให้ลงมาแช่น้ำตอนแรกว่าสิบ่ลงดอกบัดนี้พอดีไอ้แบงค์มันหยุดเล่น มันก็เลยถอดกางเกงให้ตา <laughs> ให้ตายจั่งใดก็จ่ายเข้ามาล่ะเล่นโลดบ่เป็นหยังดอกเล่นได้อยู่บ่ได้ขี้โกงเดะเล่นได้อยู่ <laughs> คนเดียวหนึ่งไปแช่โลด เพิ่นร้อนมันร้อนแหมพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากลงน้ำเนาะแต่ว่าสระว่ายน้ำเพิ่นก็ต้องให้ มีกฎระเบียบนิดนึงเนาะพี่น้องก็ต้องให้ใส่ชุดว่ายน้ำนิดนึงซี้นะ มันบ่แม่นอยู่น้ำทะเลบ้านเราเนาะ ก็อนุญาต เพิ่นจั่งซี้นะก็ขอให้เพิ่นได้เล่นได้ ลงแหน่จั่งซี้นะ
แข็งแรงเด้อล่ะว่ายน้ำได้
ให้เพิ่นฝึกว่ายน้ำฝึกออกกำลังกายเพราะว่าเพิ่นเป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่ง เอิ้นอิหยังอัมพาตแต่ว่าเพิ่นย่างได้อยู่แต่ว่าแขนแกว่งบ่ถนัดปานใดนะ ก็ได้คอยนวดได้คอย ให้ว่ายน้ำออกกำลังกายบ่ให้ไก่มันเล่นกับ หลานมันมันบ่อยากลงน้ำแต่มันอยากให้หลานเล่นน้ำขามันเฮ็ดเป็นหมาลอยน้ำ <laughs> เออเล่นได้อยู่ ก็นี่ล่ะก็มากับหลานไอ้ไก่ มันนั่น พามาไปรับอยู่สนามบินเนาะแล้วก็กลับบ้านเราพอดีจั่งซี้นะก็ได้ลงมาก็ อันนี้ ลูกสาวบ่กล้าเล่นก็เลยให้พ่อพาลง นี่ไปกับพ่อน่ะไปได้แต่ว่าเล่นคนเดียวน่ะบ่กล้าอันนี้เบิ่งลงแล้วตรึด ตูม บ่กล้าลงยังว่าบ่กล้าลงคนเดียว นี่ก็นี่ล่ะถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆเนาะนี่เป็นห้องนี่550เข้าไปบ่ได้เข้าไปข้างในค่ะพี่น้องแต่ว่าเข้าไปส่องเบิ่งแหม งามอยู่ เพิ่นสิจัดแบบว่า เพิ่นสิจัดให้มันเป็นสไตล์แบบยุโรปนิดนึงเนาะคล้ายๆ